สวัสดีครับ อยู่กับผมนะเช่นเคยโบนนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Assassin's Creed Unity นะครับ ของเครื่อง PlayStation โฟร์ นั่นเองนะฮะโอเค หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้ไปหาข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปได้ไปบวกกับไอ้ด็อกเตอร์ตัวหนึ่งนะฮะที่คลินิกเลย นะฮะเราก็มาดูที่ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป นะครับ เรากำลังยั่วมากเลยครับ ตอนนี้กำลังขึ้นเลยฮะ กำลังขึ้นเลยทีเดียว มาฮะอาโนเข้ามาแล้วฮะ ยังไงต่อ เอาละไงรู้สึกว่าเข้าใช้พลังจิตแล้วครับ ซูมครับ ตาเหี่ยวครับ Eagle Eye ครับ มีทหารด้วยฮะ ยังไง
Piss off, you lot.
เหมือนก็มีบางอย่างเนี่ยที่ว่าไอ้คนนี้ต้องการเข้าไปนะครับ ไม่เกี่ยวเกี่ยวกับอาหารหรือเปล่านะฮะเหมือนก็ไม่มีแล้ว ไม่มีอาหารอะไรเหลือแล้วอะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็มีท่อเหมือนจะเป็นท่อระบายความร้อนด้านล่าง นะอากาศมันหนาวมากอะไรเงี้ยนะฮะ โอ้โห รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยประเทศเนี่ยรู้สึกว่าแย่มากเลยครับ Assassinate นะครับ ฆ่าไอ้หานี่ครับ จัดการทีละตัวครับ นะโอเคได้ ไม่ใช่ปัญหาครับ ไฟล์หา Assassin Air Assassin จำนวนสามตัวนะฮะ เดี๋ยวสิ command จะเข้ามาทำไม Air Assassin สามตัว ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตัวแรกครับผม นะฮะ ตัวแรกครับ โอ้ ชิต เดี๋ยวสิ ตัวหลัง ตัวหลัง ตัวที่สอง มาอ้อหลอยอ้อหลอยอะไร ขึ้นไปบนครับ ขึ้นไปบนก่อนครับ ไอตัวนี้ล่ะ ไอตัวนี้ก็โดนไปอีกตัวนี้ครับ สามตัวพอดีครับ นั่นไง โอ้โห ไม่ยากครับ ไม่ยาก ไม่ยากครับ สำหรับการเก็บภารกิจตัวนี้นะ ย่อยๆ สามารถเก็บได้นะครับ โอเค ด้านในนะฮะ ไปเลยครับ เดี๋ยวไปจัดการตัวซ้ายก่อน เฮ้ย ตัวซ้าย ตัวซ้ายแม่งเดิน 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 ตัวซ้ายแม่งเดินว่ะ ยังไงเดินแล้วยังไง โดนไหมล่ะ เรียบร้อยไปสิ เหลือตัวขวาสองตัวนะครับ โอเค ไม่ใช่ปัญหาครับ โอเค ยังไงต่อ ยังไงต่อ เดี๋ยวจัดการสองตัวนี้ก่อน เวลาเราหนีเนี่ย เผื่อช่วงที่จะหนีเนี่ย มันจะได้หนีได้นะครับ โอเค double tap เลยครับ เราก็ตัดกระดิ่งครับ เดี๋ยวก่อน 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 มันแน่นอนครับ part นี้ โอเค ใช่ปะวะ กระดิ่งปะวะ อะไรสักอย่างหนึ่ง
Écoutez, j'ai prêté serment, je vous assure.
อ๋อ อุดปิดรูครับปิดรู ปิดรู เย็ดเค หนึ่งอันละฮะ ข้างในนี่มีโจทย์ โอ้โห หลายตัวเลยครับ อ่า ด้านในนี่มีที่ซ่อนครับ สามารถหลบซ่อนได้ โอเค ค่อยๆย่องไปก่อนแล้วกัน อุ้ยเชี่ย ศัตรูปะเนี่ย ไม่ใช่นะมึง ไม่เอานะ โอเค เดี๋ยวผมขอใช้สมาธินิดนึงครับ เพราะว่าเกมตัวนี้เนี่ยต้องใช้ความคิดนิดนึงบางที ออกไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ โอเค เอ่อ ยังไงดี อ้าว defense ครับ defense ครับ defense ครับ หนึ่งตัวครับ ตัวที่สองเป็นไง เรียบร้อยเป็นไงล่ะมึง จัดไปสิครับ จัดไปสิครับ อืม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นะ เฮ้ย มีตัวเหลืออีกตัวหนึ่ง ไม่เห็น ไม่เห็น โทษ โทษ โอ้โห defense พลาดไปตัวเลยครับ โอ้โห ขอโทษที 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 เมื่อกี้ เมื่อกี้คิดว่ามันหมดแล้วนะฮะ <laughs> เมื่อกี้คิดว่าหมดแล้วนะครับ โอเค อีกสักอัน อีกสักอันหนึ่ง มันจะมีไอ้ตรงที่เป็นแบบว่าที่มันอุดอะ ตรงนี้ปะ บนพื้นอะที่มันให้อุดตรงไหนวะ ไปก่อนครับ มันจะมีโจทย์ด้านหน้าเนี่ย เรียบร้อยไปสิ alert ครับ ชิบหายแล้ว alert ก็โดนนี่ครับ ก็จัดสิครับ อือ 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 เรียบร้อยไปมึง อือ ไม่ได้แดกครับ ไม่ได้แดกครับ อุ้ย มีปืนด้วย เย็ดเค มึงเล่นปืน อุ้ย สองน็อต สองนัดครับ สองนัดครับ สองนัดเลยครับ ไอตัวนู้นสิไอสัตว์เอ้ย เออ มึงเป็นไง ปืนก็ไม่ได้กินผมหรอกครับ นะ สำหรับอาโนตัวนี้นั่นเอง โอเค มา มาต่อกันเลยฮะ จะเอาไงกูอีก จะเอาไงอีก จะเอาไง เงาไงว่ามาเลย เอ้า ไอ้ห่า ไอ้นี่ก็มีให้ขึ้นก็ไม่ขึ้น อะไรเนี่ย โอเค ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้สองตัว มีในบ้านด้วย อืม ยังไงดีล่ะ ยังไงดีล่ะ ขึ้นไปข้างบนก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อย assassin ลงมา assassin ฆ่าตัวไหนก่อนดี อื้อ ต่อหน้าครับ ต่อหน้าเลยฮะ เรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอดฮะ ชิวๆไปอีกหนึ่งครับ ชิวๆไปอีกหนึ่งครับ ตรงนี้สองตัว นี่คืออะไรเนี่ย เหมือนต้องลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวก่อน ผมขอจัดการไอ้สองตัวนี้ก่อน มึงเห็นได้ไง มึงเห็นได้ไง มึงฉลาด มึงรู้ดี มึงรู้ดี รู้ดีก็จัดซะหน่อย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ หักคอไก่ไปสิ แหม แค่นี้พอ อันเดียวพอ อันเดียวพอ เอาพอหอมปากหอมคอนะ ข้างในก็มีโจทย์อีกครับ ไฟล์หาข้างในครับ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว โอเค หมดนะ โอเค ไฟล์หาครับ
What's happened?
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีอะไรที่นี่บ้าง
You men, with me.
โอ้โห โอ้โห โจทย์ครับ โจทย์ทั้งนั้นเลยฮะ ฟานหาไอ้อะไรลีโลลีโลจูเนอร์อะไรเนี่ย รู้ว่าทางนี้จะเป็นน่าจะเป็นทางระบายน้ำนะครับ เมื่อกี้เข้าทางนี้กันใช่ไหม เข้าไม่ได้ครับ โอเค ต้องไปตามแผนแผนที่เนี่ย ที่จุดเป็นสีแดงๆนะฮะ มา เดี๋ยวนะ มีคนมาเนี่ย ไม่มีนะมึง ไม่ใช่วิ่งวิ่งวิ่งไปนี่งานงอกนะเฮ้ย อุ้ย ตกใจหมด นี่ไงเจอละ โจทย์ครับ มีสองตัวนั่งหลับตัวหนึ่งครับ อุ้ยเชี่ย เย็ด เป็ด ไปหนึ่งตัวครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สองก็ไปแล้วครับ โอเค มันอยู่ด้านล่างกันนะฮะสองตัว เอาไงดีวะ ตัวนี้มันหันหลัง ตัวนี้หันหลังนะ มึงผิงไฟใช่ไหมได้ เดี๋ยวกูจะไปให้ความอบอุ่นให้คืนความสุขให้ประชาชีนะฮะ โอเค ด้านซ้ายมีมาถุย ด้านซ้ายมือมีอีกหนึ่ง ผิงไฟอยู่ปล่อยมัน จัดการตัวนี้ก่อน จัดการตัวนี้ก่อน จ้วงคอ ชิบหายแล้ว อือหือ อุตส่าห์เอาแบบเนียนๆซะหน่อยแล้ว อุตส่าห์เนียนๆแล้ว ขอโทษ ขอโทษ โอ้โห แหม เมื่อกี้ผมรีบไปนิดนึง โอเค ขึ้นไป เย็ดเค ยังไงต่อ ด้านในมี อ้าว ไม้หลอด หลอดอะไรนะมึง
My lord!
ไม้หลอด ท่านหลอด
Reliable
รู้สึกว่ามี assassin เนี่ยเข้ามาในนี้นะ
that you are his intended target.
เหมือนกับว่าคุณน่ะมึงอ่ะเป็นเป้าหมายของมันเลย
The worm has grown a spine. Now he's a snake.
Damn. It was only a matter of time, I knew that much.
แม่งเอ้ย มันมา เวลานี้ดีจริงเลย
This is far too soon.
Oh, we, my
มึงได้ตายแน่ห่าจัดการมึง
the, the assassins are, uh, well connected.
But we have the advantage now, don't we? Muster the guard and lead the hunt for this assassin.
ไปบอกให้การควบคุมที่นี่โดยด่วนเลย
Bring me his head.
อย่าให้ assassin เข้ามาที่นี่ได้ เข้าใจไหม รับแซบ <laughs> โอเค อาโน assassin แล้วฮะ เย็ดเค ได้เวลาครับ ข้างบนไปได้อีกไหม ข้างบนไปไม่ได้แล้ว ตรงนี้ไปไม่ได้ ตรงนี้ไปไม่ได้ ตรงนี้ ชึบชึบชึบ โอเค ไปทางนี้ฮะ ไปตามท่อเลยครับ อุ้ยเชี่ย มีตัวหนึ่ง เออ เราเลี่ยงดีกว่า ออกซ้าย เหมือนกับว่าตอนนี้การ์ดเริ่ม alert แล้วครับ โอเค ปล่อยให้มัน alert ไป ด้านล่างมีสาม ขึ้นไม่ได้ โอเค ต้องลงไปด้านล่างนะ ต้องลงไปด้านล่าง อุ้ยเชี่ยเห็นแล้ว ชิบหายแล้ว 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 อือ เรียบร้อยไป โอ้ ดีนะมา alert แค่ตรงนี้นะครับ ถ้า alert ทั่ว map นี้งานงอกครับ ไปหา รู้สึกว่าเพลงนี้มันอลังการจริง มึงโชว์ตัวออกมา assassin ได้ เดี๋ยวกูโชว์ตัวให้มึง เดี๋ยวมีเหลืองแน่มึง ไอ้ซอด อุ้ยเยดเค ใครอ่ะ มันจะมีตวงด้วย ยังไง หันหลังไหม
Find
วิ่งครับ วิ่งที่มึงไอ้สัตว์ เย็ด เป็ด
He's through there!
เชี่ยเอ้ยไปแล้วไปแล้ว
Embarrassing.
Phantom Blade คิวครับ ได้มีสองอันพอดี มีสองเม็ดพอดีเดี๋ยวก่อนตรงนี้มีตัวกี่ตัวมีกี่ตัว ยังไม่เจอ Phantom Blade โอเคมีสองนัดพอดีน่าใช้ได้อยู่ ไปฮะ สแกนกรรมก่อน ตัวนี้ตัวหนึ่ง
Hold your positions, men.
เย็ดเข้ค่อยๆย่องครับค่อยๆย่องค่อยๆย่อง เอ่อด้านโน้นมีตัวหนึ่ง ยังไงดีวะ เย็ดเข้ นี่ครับหนึ่งตัว มึงไม่เห็นนะไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยกูอยู่อย่างงี้มึงไม่เห็นอีกเหรอ โง่จริง โง่จุงโง่จุงโง่จุงก็โดนจุง <laughs> โง่จุงมึงก็โดนสิครับ ไอ้ตัวใหญ่มึงไม่เห็นใช่ไหม มึงหลบอยู่ใช่ไหม ยังไงดีวะ ยิงได้ไหมเนี่ย เหมือนจะมีข้างบนตัวหนึ่ง แอสซัสซินตัวบนด้วยครับ อันดับแรกเนี่ยขึ้นยังไงนั่นเอง ด้านบนใช่ไหมอยู่ด้านนี้ เอาแล้วไงฮะ พยายามค่อยๆย่องครับ มีคนเห็นมีคนเห็น มีคนเห็นครับมีคนเห็นครับ เย็ดเข้ โอ้ ไปทางเดิมดีกว่าไปทางเดิมดีกว่าทางเดิมดีกว่า แล้วก็ เดี๋ยวสิ ตัวนี้แม่งมองไม่เห็นว่ะ โอ้ชิต ไหนวะอ๋อนั่นไง ยังไงดีวะ เย็ดเป็ด เอางี้ดีกว่าผมเอาไอ้นี่ล่อมัน ที่เป็นเงินเนี่ย ไอ้ที่เป็นคล้ายๆระเบิดพลุเนี่ย ล่อมาก่อน ยังไง มาไหมมึง ไอ้เชี่ยไม่มาอีก ไอ้ฝั่งนู้นแม่งรู้ดี ตัวนู้นแม่งรู้ดีซอด ยังไงดี ยังไงดี ถึงไหมเนี่ย ถึงไหมเนี่ย ไม่ใช่ เชี่ย <laughs> เย็ดเค ถึงไหมเนี่ย ไม่ใช่สิ นี่ครับ ต้องอันนี้ดิครับ อ้าว หมดสิครับอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็หมดสิครับ ชิบหายแล้ว อ๋อ ไม่ได้เลยอ่ะ ต้องฆ่าตัวบนครับ ต้องฆ่าตัวบนก่อน ไงดีวะ มันจะโฉงด่างโจงฉางกันไปไหมเนี่ย โอเค ไปฮะ เย็ดเข้กูลงกลางดงอ่ะเนี่ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
Bellier's last apprentice brought me the most wonderful gift.
โอ้ โห เอาแล้วไงมึง มีธนูไอ้ปืน
I do hope you have something to compare.
ปืนปืนครับปืน
Diable.
จึกครับ เรียบร้อยไหมมึง เรียบร้อยไหมมึง
My subjects have eyes everywhere, my lord.
เอาแล้วไงฮะ
I offer their knowledge to the service of the Order.
แม่งมีทำเป็น เปลี่ยนตัวด้วยเห รอ
What knowledge could a king of the gutters offer us? The intrigues of rats? You may go.
The intrigues of rats!
มันหนูติดจันเลยใช่ไหมพวกเนี้ ย
Pompous fool, if I could lay my hands on him.
My master would be pleased to arrange that.
บอกว่าพวกนี้มันต้องการ แย่งชิงพวกอาหารมากเลยนะครับ
Brother.
นี่ไงฮะ
Too much of the king's champagne.
Sibert, come away!
โอเค เป็นการมาล้างแค้นนะครับ
It's done. De la Serre is dead.
มันสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ไอ้หลอดนั้นตายเรียบร้อยแล้ว หัวหน้า ดีมาก บอกว่าต้องการเป็น เป็นหัวหน้าเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแบบว่าแย่งชิงตำแหน่งอ่ะ อะไรประมาณนั้นนะ อุ้ยเชี่ย โอ้ ยิงรัวๆครับ มันบอกให้หนีครับ บอกให้หนีจากตรงโซนนี้ครับ ชิบหายแล้ว ไปเลยฮะ อยู่ทำไมล่ะครับ อยู่ทำไมล่ะครับ เดี๋ยวสิ ผมจะลงอ่ะ ไอ้เชี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้ย อืม จะลงยังไงล่ะ จะเอายังไงล่ะ มึงยังลงตามไปอีกเหรอ เออ ตูสาหนีแล้วนะ มึงยังตามกูมาอีกเหรอ อ้าว กลับไม่ได้ โอเค ต้องบวกครับ ตรงนี้ออกได้ปะ ตรงนี้ออกไม่ได้ด้วย แสดงโอเค ต้องออกทางนู้นครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดเก็บเรียงคนเลยฮะ ขึ้นไปครับ ขึ้นไป มึงมา มึงมา มาตรงนี้มา อุ้ยเชี่ยปืน ไอ้ชิบหาย เย็ดเป็ด มึงเหรอ ปืนใช่ไหม ปืนใช่ไหม ไอ้ซอด ปืนใช่ไหม ปืนใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ปืนดีกว่า ไอ้เชี่ยปืน อุ้ยนั่นไง ชาร์จด่วนเลยครับ รออะไรอยู่ล่ะ รออะไรอยู่ล่ะ ขึ้นดิครับ ขึ้นดิครับ ไปดิฮะ ขึ้นไปดิครับ เออ กู มึงจะโชว์ตัว ใช่กูโชว์ตัวเหรอ นี่ไงโชว์ตัวยัง โชว์ตัวหรือยังไรซาด เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้ไหลไหล มีไหลด้วยครับ โอเค ไปฮะ ไปเรื่อยๆเลยครับ มีคนเห็นครับ เราต้องจัดการจัดการคนเห็นไปก่อนครับ ผิงไฟเหรอ ผิงไฟเหรอ ผิงไฟใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ดิ มันกำลังหาขนมกินอยู่นะ ไปครับ โดนไปอีกหนึ่ง มึงไม่สนใจเพื่อนมึงเลยซอด ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ โอ้โห เมื่อกี้ผมไม่ได้คิวด้วยไอ้นี่อ่ะ เสียดายจริงเลย ใช้จนหมดแล้วลืมซื้อ นะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปครับ สไลด์ไปเลย เยี่ยม โอ้โห ปิดพร้อมเลยฮะ มาสาสางเรียบร้อยครับสำหรับคนที่ป้ายป้ายความผิดให้เรานะฮะ ไม่ธรรมดาครับสำหรับเกมนี้นะ Assassin's Creed Unity นะครับ โอ้โห มันสุดยอดจริงอะ โอ้โหมาแล้ว แน่ ยังไง อู้มีไก่ด้วยโอ้มีเด็กมีเด็กอ๋อไม่ใช่ครับ มองมึงมองมึงมองเดี๋ยวตบหน้าเมแตกซาด โอ้มึงเดินข้ามอย่างนี้เลยเหรอ่ะ
Ah, you're just in time for the commencement of my reign.
อ่านี่มันได้เวลาแล้วเนี่ย
Your reign.
As long as there's a Cour des Miracles, you must have a Roi des Thunes. And since there seemed to be a vacancy, I stepped in.
With remarkable speed, the body's not yet cold.
I may have set things in motion a trifle early. Say when you first arrived at La Cour des Miracles.
You used me.
Your target is dead.
เหมือนรู้สึกว่าไอ้คนนี้เนี่ยบอกว่ามันเป็นปาฏิหาริย์มากนะที่มึงที่เรามาได้เนี่ยเป็นไงเป้าหมายตายไหม
Quite a kingdom you've inherited.
It is, isn't it?
แหมไม่ ตอบไม่ตอบอย่างนี้นี่คือเรียบร้อยครับ
So, is justice served?
สำหรับอาโนสักอย่างนี่ไม่ต้อง ห่วงฮะ
Are the dead avenged? Is your soul soothed, all that rot?
Rot is a fine description. Every time I think I'm getting close to the truth, it seems another layer of filth presents itself.
<gasps> Conspiracy, intrigue, a rapidly thickening plot. Add some bestiality and a lecherous priest, and I say you have the beginnings of a beautiful novel.
I'd settle for a solid lead.
So young, and yet so serious.
เหมือนต้องการเป็นหัวหน้าเหรอ
Well,
เป็น คนนำเหรอ
best of luck to you.
เราเป็นคนนำอยู่ใช่ไหมอะไรเงี้ยบอกว่าเราเนี่ยยังเด็กอยู่นะไอ้คนนี้บอกยังยังแบบ ว่ายังไม่เก่ง
You have, I trust, looked into this.
พอ ฉันมีนะเชื่อฉันได้ดิเอานี้ ไปแล้วกัน
Where did you get that?
นั่นมาอะไรอ่ะ
One of my newly loyal subjects brought it to me as a token of esteem, as it were.
มันก็เป็นที่ปักผมของใครบางคน นะ
It's a curious piece. I know of only one silversmith who works metal like this.
A blade of this make killed Monsieur de la Serre. I can only assume you knew this already. Why didn't you say?
Well, where would man be if he never had to ask questions? If everything he could ever want to know was simply handed to him? He might no longer think to ask questions.
อะไรอะไรอะไรมีมีมี
Or he might accomplish a great deal more unburdened by ignorance.
มีจับมือโด่งจับมือเด็กด้วยอะไรเนี่ย
Perhaps.
เหมือนกับว่าพวกผู้หญิงพวกนี้ถูกจับมาเป็น
The smith's name is François Thomas Germain.
ทาสนะไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ นะครับ
You'll find his shop
บอกว่ายุคฝรั่งเศสยุคนี้เนี่ ยมีการพวก
near the eye.
Thank you.
เขาเรียกอะไรอ่ะ มีพวก พวกอาหงอาหารเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะ
Bonne chance.
กุดลงกุดลักอะไรแล้วมึงล่ะ อ๋อ ดูหน้าตา ดูหน้าตายิ้มครับ ดูความ ดู ดู ดูมันยิ้มครับ ความเจ้าเล่ห์ของมันครับ <laughs> แม่งเอ้ย โอเค สำหรับภารกิจนี้เนี่ยก็จะเป็นการไปฆ่าบุคคลที่เราได้รับมอบหมายนะฮะ ปลดล็อก trophy เลยครับ โอเค สำหรับ part นี้เนี่ยขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ ยังไงชมกันต่อ part หน้านะครับ สำหรับเกม Assassin's Creed Unity นะครับ บน Channel BoatCastGaming นะครับผม ยังไงชมกันต่อ part หน้านะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ สวัสดีครับ